อารมณ์ความรู้สึกของชีวิตที่สิ้นหวังนี่มันทรมานจริงๆไม่ใช่ทุกคนที่เราพูดคุยได้บางคนก็จะรู้สึกรำคาญบางคนก็อาจจะรู้สึกสมน้ำหน้า ในบางช่วงของชีวิตของคนเราบางช่วงเวลาก็อาจจะอยู่ในช่วงที่เรารู้สึกว่าสิ้นหวังชีวิตไปต่อไม่ได้ซึ่งสาระสำคัญของชีวิตเนี่ยการมีชีวิตที่ดีคือการยังคงมีความหวังอยู่ถ้าเราสิ้นหวังแปลว่าเราได้ตายไปในขณะหายใจละดังนั้นการดูแลความหวังของตัวเองเพื่อให้ชีวิตไปต่อได้ในภาวะสิ้นหวังเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญของความเป็นมนุษย์วันนี้ผมก็จะมาแบ่งปัน5 เทคนิคเพื่อให้ชีวิตไปต่อในภาวะสิ้นหวัง เทคนิคที่1นะครับการยอมรับความจริงของสถานการณ์มันหมายถึงว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าชีวิตอะไรมันก็ผิดพลาดไปหมดเลยเราต้องยอมรับมันก่อนเมื่อเรายอมรับแล้วเนี่ยถือว่าเป็นวันที่มันมีจุดเริ่มต้นเมื่อเรายอมรับเนี่ยมันเป็นนาทีที่มีจุดเริ่มต้นใหม่ถ้าเรายังคงไม่ยอมรับยังคงหลอกตัวเองแล้วไม่คิดที่จะไปเยียวยาฟื้นฟูสภาวะที่แท้จริงทางอารมณ์ของเราเนี่ยชีวิตมันจะแย่ลงทีนี้การยอมรับเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้างครับหนึ่งเราก็ตั้งสติวิเคราะห์ต้นสายปลายเหตุของการดำเนินชีวิตเดินทางมาถึงวันนี้มันมาถึงจุดที่เราสิ้นหวังเนี่ยเกิดจากการได้ทำอะไรหรือการไม่ได้ทำอะไรจากนั้นเราก็ต้องเป็นคนที่เลิกบ่นให้ได้เลิกกล่าวโทษตัดข้ออ้างออกไปเพื่อให้เรากลับมารับผิดชอบเพราะถ้าเราไม่กลับมารับผิดชอบชีวิตของเราก็ไม่มีใครรับผิดชอบให้เราละเราก็ยังคงจะสิ้นหวังต่อไปพอสิ้นหวังต่อไปมันทรมานมากอารมณ์ความรู้สึกของชีวิตที่สิ้นหวังนี่มันทรมานจริงๆมองไปไหนมันมืดมนไปหมดอะแม้ว่าท้องฟ้าสว่างแต่เราก็มองเป็นท้องฟ้าที่มืดมนได้เพราะว่าสายตากับความคิดความรู้สึกของเรามันสิ้นหวังซะแล้วนี่คือจุดแรกที่เราต้องผ่านการยอมรับความจริงของสถานการณ์เทคนิคที่2นะครับ อยู่กับความคิดแบบมีความหวังมีความเป็นไปได้ตอนที่เราอยู่ในสถานะอารมณ์สิ้นหวังเนี่ยอีกสถานะหนึ่งซึ่งอยู่ตรงข้ามก็คือแบบมีหวังมีความเป็นไปได้เป็นเรื่องจำเป็นมากๆที่จะต้องมาผสมมาหักล้างอารมณ์ของเราถ้าเราสิ้นหวังต่อไปเนี่ยมันจะมีแต่แย่ลงแย่ลงแต่ว่าเรายังมีชีวิตเรายังมีลมหายใจเรายังมีทรัพยากรภายในก็คือความคิดความรู้สึกของเราที่เราเยียวยาได้อยู่หลักง่ายๆก็คือมองไปถึงความหวังจดจ่อไปที่ทางออกให้ได้เช่นการหางานใหม่การพัฒนาปรับปรุงตนเองการเปลี่ยนความคิดของเราก่อนตอกย้ำตัวเองบ่อยๆว่าเฮ้ยมันมีความหวังมันมีความหวังมีความเป็นไปได้สมาธิของเราก็จะไม่สวิตช์ไปหาความคิดแบบที่บอกว่าเราสิ้นหวังเทคนิคที่3นะครับเปิดใจพูดคุยกับคนที่พูดคุยได้ ในชีวิตเราไม่ใช่ทุกคนที่เราพูดคุยได้บางคนก็อาจจะรู้สึกรำคาญบางคนก็อาจจะรู้สึกสมน้ำหน้านะแต่เราจำเป็นต้องมีใครบางคนซึ่งเข้าใจเราอาจจะเป็นคนใกล้ตัวที่ใช้ชีวิตด้วยหรือเป็นเพื่อนสนิทที่เรารู้อย่างดีว่าเราเข้าใจกันนะเปิดเผยได้ถ้าพูดถึงวงในที่สุดนะก็คือพ่อแม่เราเราเป็นลูกเราก็ต้องประเมินด้วยเนาะว่าพ่อแม่เราเนี่ยมีหลักการการเยียวยาความรู้สึกตอนคนย่ำแย่มากน้อยแค่ไหนบางคนอาจจะไม่มีหลักการพอเราไประบายปุ๊บพ่อแม่จะบอกว่าฉันบอกแกแล้วเป็นยังไงล่ะไม่เชื่อฉันเท่ากับว่าเรากลับถูกตอกย้ำว่าพลาดไปแล้วนะพลาดไปแล้วไม่น่าเลยมันก็ไม่ได้ช่วยเยียวยาความรู้สึกเราได้ดังนั้นจึงต้องประเมินดูว่าใครบ้างที่เราสามารถไปพูดความรู้สึกที่เรามีอยู่ข้างในกับเขาได้บ้างแต่ถ้าเลวร้ายที่สุดคือหาใครไม่ได้เลยก็ต้องหาคลิปดีๆหนังสือดีๆเพื่อให้เรามีความเข้าใจมุมมองระดับใหม่รับความรู้สึกใหม่จากข้อคิดใหม่ๆเข้าไปเพื่อทำให้เราแข็งแรงกว่าเดิมได้ก่อนที่จะชมคลิปกันต่อไปนะครับผมขออนุญาตแนะนำหนังสือ2เล่มใหม่ล่าสุดของผมซึ่งเขียนจากประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจเพื่อที่จะส่งมอบความเข้าใจอีกระดับในการสร้างความสำเร็จให้กับทุกๆคนนะครับหนังสือเล่มแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจนะครับชื่อว่าเพราะธุรกิจไม่มีคำว่า one man show เดี๋ยวนี้ธุรกิจนี้สำเร็จคนเดียวไม่ได้แล้วเราต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กจำหน่ายราคาเพียงแค่285 บาทนี่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเล่มที่2นะครับชีวิตพลังบวกในการพิชิตเป้าหมายของเราแต่ละคนพลังงานเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะพลังบวกเติมเต็มพลังบวกเพื่อไปพิชิตอุปสรรคปัญหาในการทำงานราคาเพียงแค่225 บาทเท่านั้นการลงทุนเล็กๆน้อยๆจะสามารถต่อเติมชีวิตของพวกเราทุกคนไปสู่ความสำเร็จตามใจปรารถนาได้อย่างแน่นอนใครก็ตามฟังแล้วสนใจหนังสือทั้ง2เล่มนี้นะครับสามารถกดซื้อตามลิงก์ที่แปะมาไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเทคนิคที่4นะครับ ค้นหาหนทางและเป้าหมายในการพลิกชีวิตเวลามันสิ้นหวังก็แปลว่าไอ้เส้นทางนั้นเนี่ยมันน่าจะทำให้เราแย่ซึ่งไอ้สิ้นหวังเนี่ยมันมาจากหลายเรื่องได้นะบางเรื่องเป็นเรื่องความสัมพันธ์ความรักความผูกพันที่เราสิ้นหวังหรือเป็นเรื่องการงานการเงินธุรกิจที่เราสิ้นหวังแต่ไม่ว่าจะสิ้นหวังจากต้นเหตุแบบไหนก็ตามเราจะต้องค้นหาหนทางใหม่ เช่นถ้าเป็นความสัมพันธ์เราก็ต้องค้นหาความสัมพันธ์แนวใหม่หรือเรื่องของการงานธุรกิจหรือการเงินเนี่ยพวกนี้มันก็ต้องหาวิธีการในการพัฒนาสิ่งเหล่านั้นโดยเริ่มต้นจากตัวเราเมื่อเรารู้ว่าเรามีเส้นทางใหม่เนี่ยคนเราจะกระชุ่มกระชวยขึ้นไอ้เส้นทางใหม่ที่เราเลือกเนี่ยมันเป็นเรื่องความเป็นรูปธรรมของความหวังและความเป็นไปได้พอมีความเป็นรูปธรรมเราจะมั่นใจเพราะมันจับต้องได้และทำให้ตัวเองอยู่ในลู่ใหม่เนี่ยมันก็จะฟื้นฟูพลังความหวังของเรานะเหมือนอกหักและมีรักใหม่เนี่ยในที่สุดมันจะกระชุ่มกระชวยขึ้นเหมือนกันเลยผิดหวังจากงานเดิมมีเส้นทางงานใหม่แล้วมันก็ทำให้เรามีชีวิตชีวามีความหวังกลับเข้ามาได้เทคนิคที่5นะครับโฟกัสกับการทำสิ่งใหม่ๆที่ทำให้เราก้าวหน้าเราอย่าย่ำอยู่กับที่อย่าอยู่ในอารมณ์สถานที่เดิมสิ่งที่ทำให้เรามีโอกาสก้าวหน้าเนี่ยมันมีหลายเรื่องมากอย่างเช่นออกกำลังกายเพื่อดูแลรูปร่างร่างกายเราให้แข็งแรงให้กระตือรือร้นกระชุ่มกระชวยอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดูแลตัวเราซึ่งถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของเราและนะนอกจากออกกำลังกายแล้วก็พัฒนาตนทำให้เรามีความรู้ความอ่านมีวิธีคิดวิธีพูดวิธีนำเสนอรวมถึงคุณค่าความสามารถที่แตกต่างไปจากเดิมเมื่อเรามีโอกาสนำเสนอคุณค่ากับใครเป็นหนทางที่ทำให้เราได้งานใหม่หรือได้ธุรกิจใหม่ได้นอกจากนั้นก็ออกไปสร้างสายสัมพันธ์ใหม่ๆบางทีสายสัมพันธ์ที่ยกระดับขึ้นเนี่ยก็ทำให้มีชีวิตชีวามีความหวังที่จะก้าวเดินต่อได้ดังนั้นใครก็ตามที่อยู่ในสภาวะอารมณ์แบบสิ้นหวังเนี่ยสิ่งที่เราต้องไม่ทำก็คือปล่อยมันไปเรื่อยๆขอเพียงเราพลิกอารมณ์ตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นได้เราก็จะสามารถเปลี่ยนการกระทำไปจนถึงการเจอโอกาสและเส้นทางใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตเรามีความหวังแบบสุดๆและไปถึงความสำเร็จได้ในที่สุด